お待たせいたしました。米沢市役所行きです。
วันนี้ก็มีแสงแดดอุ่นๆนะคะ ขอให้ได้รู้สึกว่ามีความสุขในมีความอบอุ่นนะคะ เพราะว่าถ้าแบบว่าถ้าตกทุกวันจริงๆก็จะแบบมืดมากนะคะ <sighs> อุ่นมากเลยค่ะ น้ำแข็ง น้ำแข็งก็จะเกาะแบบนี้ทุกวันนะคะ ถ้าหนาวๆเนาะ เห็นไหมคะ ก็สวยดีนะคะ ธรรมชาติของเขาเนาะ วันนี้อากาศแจ่มใสจริงๆนะคะ คนญี่ปุ่นก็จะมีความสุขแล้วก็เหมือน คือทุกวันแบบจะอยู่ใต้โกตัสึใช่ไหมคะ จะใต้อยู่ใต้ใต้โต๊ะอุ่นๆน่ะ แต่ว่าถ้าเป็นอากาศแบบนี้เขาก็จะออกมาแบบไถหิมะออกมาทำอะไรกันอย่างนี้นะคะ ก็เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกันนะคะ ในวันนี้ วันนี้ถนนแห้งนะคะ วันนี้แดดออกนะคะ หิมะเขาก็เริ่มละลายนะคะ แต่ว่าตรงข้างหน้าแล้วก็บนภูเขาก็น่าจะแบบ วันนี้ก็น่าจะละลายเหมือนกันนะคะ อากาศก็อุ่นๆนะคะ ร้านนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อร้านเหมือนขายของเอเชียด้วยนะคะ ก็จะมีพวกกะทิพวกอะไรอาหารไทยอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ตรงนี้
お願いいたします。
เห็นไหมคะ ありがとうございます。すみません。ใจ優しいมากเลยนะคะ เอาตะกร้าไปเก็บให้นางด้วยใจดีมากเลย นะคะ งาน ถ้าจ้างก็แพงมากนะคะ อันนี้คุณลุงก็คงทำเองเนาะ มาซื้อผักนะคะ ถูกไหมคะ สิบเยนก็มี เห็ดหอม วันนี้แดดแรงมาก แรงจริงนะคะ ดูดิ เดี๋ยวเนนกำลังจะไปอีกสองที่นะคะ ก็คือจะไปซื้อของขวัญวันคริสต์มาสนะคะ ให้ลูกชายนะคะ กับสามีนะคะ แล้วก็ไปสั่งเค้กคริสต์มาสไว้นะคะ เดี๋ยวไปอีกสองที่ก็จะได้กลับบ้าน เพราะว่าอากิโอเลิกเรียนประมาณสามโมงครึ่งนะคะ ต้องกลับไปรอก่อนนะคะ อันนี้นะคะก็คือรถขนหิมะเนาะ เพราะว่าถ้าในเมืองมันไม่มีที่ระบายเนาะ ปกติเขาจะลงท่อแต่คงลงไม่ไหวเนาะ ก็เขาก็จะขนกันแบบนี้นะคะ โน่นนะคะ วันหยุดจะได้ทำอะไรนะคะ ทำงาน นั่นจะไปยูนิโคลนะคะ หรือว่าคนญี่ปุ่นเรียกว่ายูนิโคลนะคะ เอามีทางไปไหมเนี่ย อ๋อ ขึ้นทางนี้ได้นะคะ เอาไม่ถึง เต็มหมด อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะคะ สามพันหกร้อย สามหมื่นหกร้อยสองเยนนะคะ โอเค ก็สิบแปดอันนะคะ สิบแปดตัวนะคะ confirm ก็ไม่เอากระเป๋านะคะ เน้นซื้อแล้วเมื่อกี้นี้เนาะ ก็ cash นะคะ เงินสดนะคะ โอเค เดี๋ยวเอาเงินใส่ก่อนนะ สำหรับคนที่ซื้อหนึ่งหมื่นเยนขึ้นไปก็จะแถมแมสให้ด้วยนะคะ หนึ่งอัน มาแวะจ่ายเงินแล้วก็มาหาของร้อนๆกินหน่อยนะคะ หิวข้าวนะคะ
案内画面をご覧ください。
はい、ありがとう。ありがとうございます。ลากไปไหนคะหิมะ ร้านเค้กร้านประจำของนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
様のお名前とお電話番号をご記入お願いします。先に大きい方せんえんのお返しです。はい。にじゅうよっかじゅうにじにクリスマスの生。
はい。はい。はい。ด้านหน้าคือรถไถหิมะนะคะ ดูล้อเขาดูล้อเขานะคะ ดูล้อเขาใกล้ๆนะคะ เขาก็จะมีแบบเนาะ กันลื่นนะคะ ทางกลับบ้านเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่นอกเมืองหน่อยนะคะ มีนกน้อยหลงเข้ามาในบ้าน ออกไปได้แล้ว ออกไปได้แล้ว บ้านยังกระสวนสัตว์ มีลิง มีนก มี อะไรเข้ามา はい。おやつです。
ขอบคุณครับแม่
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 嬉しい。
うん。
今日はどうだった？学校。
うん。楽しかった。
楽しかったの？
うん。
ちっちゃいな幸せはある？
だけあった。
何？
あの、学童の人がたまたま今日、マイティバスの日で会った。
あ、そうなの？
うん。
うーん。
待ち時には一緒に会った。
うーん。挨拶した？
うん。
うーん。หอมหวานอร่อยมากนะคะ อร่อยจริงๆ สตรอเบอรี่ญี่ปุ่นนี่คือแบบยกให้ ฉันเคยกิน <laughs> ฉันเคยกินสตรอเบอรี่ของอเมริกานะ เขาจะเหนียวเหนียวเนาะ มันไม่หอมแบบเนี้ย อันนี้หอมแล้วก็หวานอร่อยมากเลยนะคะ เสร็จแล้วเหรอ ให้ให้ก็เยอะจ้ำมาจ้ำอ่ะ เดี๋ยวจะพาเกียวไปหาหมอก่อนนะคะ